สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้สองคนจะไปที่ไหน
ไปเซเว่น
ไปเซเว่นเหรอคะ แล้วหนูยิ้มจะไปไหน
ไปเซเว่น
เหรอ
ใช่
จะไปอะไรอีกคะ
ไปหาคุณนาย
ไม่ไป จะไปดูอะไรนะ จะไปดู
เสือ
ดูเสือ ใช่ มีอะไรอีกลูก
คุณมีคุณหมู มีจมูกด้วย
เหรอ
ใช่
พี่ป่านจะไปดูหมีไหม
นูหมี
โอเค ไปกันเลย
กันเลย
ไหนไหนพูดใหม่ทีคะ
ตังจิงตง
อาโตลา
ตังจีตะตะตัง ตะตังตะตังตะตะตัง
อ่ะหนูยิ้มพูดหน่อย
ปะปะปังตงจิงตังตงลัง
วาย ยังไม่ไปถึงไหนเลยจ้ะ ขอสลบก่อน เหรอคะ ใส่แมสดีๆลูก หนูยิ้มใส่แมสดีๆ เออ โอเค โอ้ จ้ะ ธรรมชาติจ้ะ
งามหลายนะลูกเนาะ
จ้าเดี๋ยวแม่ไปหาค่ะ ไว้ไม่ต้องออกค่ะลูก เดี๋ยวแม่ทำให้ เดี๋ยวแม่ทำให้ ดู เอามือออก
จะบานแล้วนะ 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 จะบานแล้วนะ
อะไรครับ
จะบานแล้วนะ
ไปตัวเองคนเดียวกันเนาะ
ถึงแล้วค่ะ เลยมานิดนึง
หลายปีแล้วก็ได้
สถานีเพาะพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียว อยู่ที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้า
เดี๋ยวสักนิดดิ ตะกี้
อย่าง
อะไรคะ
ช่วย
ยังกะ
ช่วย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่ไง นี่ไง
ตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรเนี่ย
เออ ไปเร็วๆเราจะได้ไปดูสัตว์กันแล้ว
มันก็แคบเถอะ
รถรถลอย รถเลยรถ
แคบนะ
เอ๊ะผมไปตั้งไหนล่ะ
เฉียว เฉียวดัก
เนี่ยอะไรเนี่ย
พี่ป่านเห็นอะไรหรือยัง
เนี่ยน่าจะชิว่าซื้อไอติมอยู่หม่องเนี่ย
จำได้เหรอ
อ๋อ
แมน
เหรอ ใช่เหรอ
แมน
อ๋อ นี่ไงฉันที่จอดรถกัน
ชิมาจอดรถอยู่หม่องนี้แล้วไปดูกวางเป็นยางตัวแรก
เราจอดที่เดิมเราเลยนะคืนนั้นนะ
โอ้ทู
ตรงนี้เลยจำได้ไหม
เธอ
โอเค ถึงแล้วมาใส่รองเท้ากันเร็วหนูยิ้ม
นี่แหละเตรียมรองเท้าไว้แล้วเนี่ย
เที่ยวทนขัดแล
ใช
้ว
่
ใจฉันเดียว
แขนนะพ่อจับแขน
เราเอามือไปจับงูแล้ว
พ่อจับแขน
ไม่ต้องวิ่งครับ
พี่ป่านเห็นไหมนั่นหนูยิ้มเห็นไหม ที่มันนอนอยู่น่ะ
ที่มันนอนอยู่
นี่อย่างของใครนี่อย่างใคร
ฮะ ตัวเอียงกับบลู
ว่ามันฟันดิ
เจ้าบลูจ้ะ
คือ อย่างที่หนูว่านะ
อย่างไร
ในแบบซี่มันน่ะ
ในด่วนโซมบางอย่าง
ฮะ ดูไงดูไงมันสวยไง อีบอกมันนอนอยู่พอหลายอยู่เถียงอยู่บ้านมันน่ะ
เฮ้ยเห็นไหมอ่ะ
มันนอน
หลายมันนอนอยู่บ้านมันพี่ป่านมาดูก่อนพี่พุ่มมาดูก่อน
พี่ป่านเห็นไหม
มาดู
มันนอนอยู่เห็นไหม
เออเห็นไหมน่ะ
เออเยอะจัง
แล้วตังเลยเนี่ย
สวยจัง
ใน
นั่นไง
เลย
อนาคตแกจะเป็น
เออค่อยๆไปดูทีละอย่าง
อย่าพึ่งอย่าพึ่งพี่ภูมิอย่าพึ่ง
พี่ปานพี่ปาน
เดี๋ยวมันล้มพี่ปา
ทูมอย่าเสียงดัง
ขึ้นไปทั้งนี้สิเห็นยังบ่
ถึงทางนี้
เหรอ
นี่ไง
ใช่
ต้องรีบไปดูเหรอ
จับมือพ่อ
สวยจังเลย
เห็นไหม
สวยจังเลย
พาพ่อไปพาไปดูนกยูง
ตัวอะไรกันเนี่ยเลี้ยงขาเลี้ยงใครเลี้ยงขาใคร
อืม
เลี้ยงขา นี่ตัวสีขาวนี่ตัวสีดำ
ตัวอะไรครับ
ตัวอะไร
ตัวนกยูงค่ะ
หนูยิ้ม
ยุง
นกยูง
หนูยิ้มเคยเห็นไหม
ยุงหลายตัวจังเลย
เห็นไหม มันกระโดด
แต่โดดไหมลูก
มันกระโดดเมื่อกี้
มันกระโดดเห็นไหม
หนูยิ้มเห็นไหมล่ะ
จับมือพ่อไว้นะ
มันตัวใหญ่ไหมเห็นไหม
เห็นไหมล่ะ
มัน
ไปดูทางนี้ก่อน
มีตัวลูกน้ำเด็ก
ดูบังไอ้ด้วยนั่นมันเดิน
มันเดินใช่ไหม
ไปดูสิ
ลิงเหมือนจุ่มเลยอ่ะ
<laughs>
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เฮ้ยตัวยังน่ะตุ๊กแก
ชูมานี่
ชุมอย่าพึ่ง
ชูมานี่
ชุมน่ะ น้องยังไม่เคยเห็นชุม
ให้น้องดูก่อนเลยอยู่กับพ่ออยู่พ่อใกล้ๆ
อย่าบอกได้อยู่ดีๆ
นี่
อยู่ใกล้ๆอยู่กับพ่อ
กับพ่อ
เออไปไปที่ปากดูสิ
ตัวอะไร นี่
ลิงน่ารัก
เออลิงน่ารัก
เหรอลูกเหรอ
ลิงน่ารัก
เออน่ารักมากเลย
มาดูข้างบนด้วย
ที่ปาก
อ๋อตัวอย่างเดินอยู่นั่นน่ะตัวนี้
ลิงอยากจับอ่ะ
จับไม่ได้ลูก
จับไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวมันกัดเราเดี๋ยวมันกัดเราค่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
มันตัดเอา
ใช่ เลย
ไปหานกแก้วต่อบ่
ไปไปเดินเดินเดินไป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 ดูกับพ่อไป
จะได้คุยกับมัน
รู้จักได้เหรอ
รู้จักไหมคะ ลิงเหรอ
ลิง
เหรอ
มานะ เฮ้ย มันลอยได้
เออลงแล้วเห็นไหม
อืม เห็นไหมล่ะ
ลิงไล่ลัก
ใช่
พี่ปามอย่าเพิ่งไป
น่ารักไหมลูก
เฮ้ย มันขึ้นไปแล้ว
เออ
ใช่
ขึ้นไปแล้ว
มันขึ้นไปแล้วเห็นไหม
เห็นค่ะ ชอบไหมลูก ไปใช่
ตัวใหญ่ไหมพี่ปาม
เอ้า ลิงลอยหายไปไหนอ่ะ
นี่ไงลูกอยู่ข้างล่างนี่
เหรอ
นี่ไง
อยู่ข้างล่าง
เห็นไหม ใช่ เห็นไหมคะ
เอ้าโอ้ยอ่ะ
ใช่ ให้ดูจับอะไรเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะเสียงลิง
ใช่ เห็นไหมคะ
เห็น
เห็นไหมไปเห็นไหม
เด็กลง เด็กลง
เฮ้ยไหนกว่า
กินนี่ดิ
ยำกรอบๆนี่เอาอาหารมา
เด็กลง
กินเหรอ
เด็กลงทางนี้
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ใบไม้มันล้ม มันก็กินใบไม้
ฟัง ระวังสัตว์กัด
อยากไป
วาย
ไปรุ่น
โอ้ยดูวัวนะ
อยากไปอยากไป
พ่อน้องนั้นมาเที่ย
เออ เดี๋ยวอย่าพึ่ง ดูก่อนลูก เดี๋ยวหนูยิ้มค่อยเอาให้อาหารนะ อย่าพึ่ง เสือตัวใหญ่ไหม
ร้องร้องบ่
ตัวใหญ่ไหมคะ
หนูยิ้มหิวหม่ำไหมคะ โอ้ยดูอะไร
พี่ป่านถามดิอร่อยไหม ถาม
อร่อยไหม
ถามเสือสิเสือดาว
ถือดาว
เสือดาวอร่อยไหมคะ
จะได้อะไรไหม
อร่อยไหม
เสือดาว
เออถือดาวอร่อยไหม
ใช่ หนูยิ้มเอาไก่มาให้กินแล้วนะ
อย่างไรอ่ะ
งาน
เอากิน
ใส่
โอ้
ใส่เสื้อฟางสีแดงนะคะ ใส่เสื้อฟางสีแดงนะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอาคุณอ้าวกินเลย
อ่ะ กินเลย
กินเลยค่ะ
โอเค
อร่อยไหมคะ
อ่ะ
น่านกินแล
ไม่ต้องไปไม่ต้อง
ป่านกลัวเหรอ
้ว ไม่ มือหลุด
มึง
อร่อย
ไปเลย
เตรียม
ไปไหนอ่ะ
ไปเลย
หรอ
ไปเลยเห็นไหมไป
แล้วกล้องกับพ่อนู่นน่ะ
ดูนี่ ดูนี่ดูนี่
ดูพ่อสิ
ไปเลยไป
เออดูพ่อสิ
ไปเลย ไปเลยไป
มันก็รีบจะไปแท้
ไปเลย ไป
ก็บอกว่ามันปั่นบ่ได้
ไป ไปเลย
ก็บอกว่ามันปั่นไม่ได้
ไป
อันไว้ร้ายสิ ก็น่าพามันมา
มีอย่าร้องไห้นะ
น้องให้นะน้องนี่กลับบ้าน
ว้า
หนูยิ้มกลับบ้านก่อน
หรอ เดี๋ยวหนูยิ้มมา
อยากกลับบ้าน
เดี๋ยวหนูยิ้มมาหาใหม่
มาหาใหม่นะหมี
อยากไปทะเล อยากไปทะเลหรือน้ำตกก็ได้
นี่มาหาใหม่
เออเดี๋ยวมาหาใหม่
แน่นอน
เดี๋ยว
เสือพอดีเลยเห็นเนาะ
ดูทางด้วยสิลูก
ม้วนเลยดิ
สนุกมากเลย สนุก
เที่ยวสวนสัตว์สนุกไหม
พี่ภูมิเดินสิพี่ภูมิเดินกับน้องสิ พี่ภูมิไปเดินกับน้องสิ
มีอะไรบ้างวันนี้มีอะไรบ้างทบทวนนี่เด็กๆมีนกยูง
กวางนกยุงเสือ
นี่ไงอะไร
น้องหนู
เสือดาว
ดูดิ ดูดิ
ตัวอะไรอ่ะ
นก
ตัวอะไรอ่ะ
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 น่ะ
ตัวอะไร ตัวลาเท่
ไม่ใช่จระเข้ซุ้มบอกน้อง
วาง
ฟาน ฟาน
ไม่ต้องวิ่ง
เดินเราก็ได้
ปากเปียกเนาะ
<laughs> สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ สนุกไหมคะ
สนุกไหม แม่บอกว่าอย่าวิ่ง
คุณไกลเห็นนี่เขาบอกขังหรอก
เดี๋ยวมันจะล้มลูก
ไปทางนู้น
กินมั่งมะลูก ให้พี่ป่ามแล้วกินไหมคะ
เออ
มีของหนูของพี่ป่ามก็มี กินไหมคะ
กิน
โอเคมีค่ะ ไม่ลงมาค่ะ
นั่งตรงนั้นแหละลูก
ไม่ลงมาค่ะ
อยากกิน
เอาผ้า
ป่าแดง
แดงน้องงูใส
ป่าแดงน้องเงาใจ
พี่ภูมิเอาผ้าแดงให้น้องหน่อย
ป่าแดงน้องเงาใจ เฮ้ย
เอ้ย
โอเค ขอบคุณค่ะพี่ปั่นยัง ขอบคุณค่ะ
อ่ะอร่อยแล้วอ่ะ อร่อยแล้ว
ยังพี่ปะ
พี่ป่านหันมาหน่อยเร็ว
ไก่ ไม่กลัวคนเลยเหรอ เออ
ไก่อะไรอ่ะ
ไก่หิวขนมเลยเนี่ย อยากกินขนมกระเด็กน้อย
มันอย่างวะเนาะไก่อย่างวะ
ไก่ตอกตอก
น้องจิกเกือบย้าย
ไก่ฟ้าพญา
เพราะแม่มันยิงเกือบเจ้า
เอาขนมมากินอย่างก่อนในสูงกินได้บ่ กินไม่ได้ค่ะ
ไม่ต้องแม่เดี๋ยวเพื่อน
กินไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเพื่อนว่าเอามาให้
เอาสูง
ปั่นจักรยานมันขอซะเนาะ
วัยรุ่น
อ่ะพี่ปามอ่ะพี่ปาม พี่ปามเอาไหมน่ะ นี่นี่นี่ยาย
โอ้จะหาหม่องนั่งเล่นดูเนาะเด็กน้อยมันอยู่ได้หรอกมันใหญ่หรอก
นี่แค่นี้ วัยรุ่นขวดนมครับ
คนซื้อเฟื่ออยากนอน
โชเฟอร์จมเหรอติพอ อารมณ์ดีหรือยังคะ
ไปครับเสือ
วิ่งต่อได้แล้ว
ป่าเขียว
ผาเขียว
แดง
เหรอ
ใครเอายุ้นไปไว้
ป่านกินยัง หวานหิวมากมากเลยเตี๋ย
มีน้ำเปล่า
นอน
โอ้ยอยากนอน โอเค
นอนก็นอนรถค่ะ
เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย หนูยิ้มบ๊ายบายก่อน ยิ้มบ๊ายบายก่อน
หนูยิ้มพี่ปามกลับบ้านแล้วเด้อ